พอมาเรียนที่เนี่ยคือมันก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งเลยประทับใจมากครับที่ผมเลือกเรียนที่นี่เนี่ยคือผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยดูมาหลายที่แล้วด้วยแต่ว่าผมเลือกที่เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือคอร์สมันถูกผมเรียนสี่ skill ฟังพูดอ่านเขียนครบหมดมีคนเล่าประสบการณ์ที่เรียนที่นี่เนี่ยได้ผลแล้วก็มี trick เยอะมากแล้วผมก็เห็นด้วยกับพวกเขาที่เขาพูดครับหลังจากที่เรียนมา
ที่นี่นะคะเดินทางสะดวกมาก แล้วก็ยังสามารถเรียนได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite ด้วยค่ะ ดีมากๆ
ดูตามรีวิวก็เห็นที่นี่ดีก็เลยเลือกที่นี่ครับคุณครูทุกคนก็ใจดีอะครับแล้วก็ผลที่ได้ออกมาก็ดีเหมือนกัน
อยากแนะนำที่นี่เพราะว่าเขาสอนได้ตรงจุดเห็นรีวิวหลายๆคนก็เลยเลือกที่นี่
มีเพื่อนเคยเรียนที่นี่แล้วผมก็ลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคอร์สที่นี่กระชับที่สุดแหละมันเป็นประมาณแค่ห้า week แล้วผมต้องรีบใช้คะแนน ที่นี่เนี่ยตอบโจทย์เราแล้วก็มีการส่งการเขียนให้ตรวจไม่อั้นแล้วก็ได้feedback จากอาจารย์รวดเร็วอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าที่นี่น่าจะตอบโจทย์ในทางนี้ที่สุดคอร์สมันกระชับอยู่แหละ แล้วก็ตรงเข้าประเด็นเลย ไม่ต้องมาเสียเวลาเพราะผมก็มีแบบ full time มี second job third job อะไรอย่างนี้เหมือนกันรู้สึกว่าค่อนข้าง flexible ก็อยากได้คอร์สที่กระชับและตรงแบบนี้ แล้วก็มีอะไรก็ถามอาจารย์ได้ตลอดถ้าสมมติผมเป็นคนชอบถามก็จะมาถามอาจารย์หลังเรียนหรือระหว่างเรียนได้ตลอดเวลาเนี่ยก็รู้สึกสบายใจดีครับ